คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียววันที่ 4 เดือนกรกฎาคมนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเนาะเรามาดูผลของวันที่ 3 กันก่อนนะคะเพื่อนๆเลข 9 นะคะหลุดนะคะ เนาะ พิเศษนะคะ4 3 6แล้วก็5 4นะคะไม่เข้าเนาะ รอบปกติ9 4 2แล้วก็4 5นะคะไม่เข้ารอบ VIP 803แล้วก็15นะคะเพื่อนๆไม่เข้านะคะ เมื่อวานเลข5นะคะ1 2 3เลข5มาเนาะแล้วก็เลข4นะคะ1 2 3เลข5กับเลข4มานะคะเนาะหลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตามด้วยนะคะมาดูกันต่อค่ะของวันที่4นะคะวิ่งรูดตัวเดียวเม็ดเดียววันที่4เดือนกรกฎานะคะเพื่อนๆเลข6นะคะ มี60 61 62 63 64 65 66 67 68นะคะแล้วตัวสุดท้ายก็คือ69นะคะ เพื่อนๆคะต้องจะเน้นให้เนาะ60นะคะ61 64นะคะแล้วก็67เนาะ นะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะเนาะคลิปนี้นะคะที่ต้อมจัดทำให้เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย